สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับมื้อนี้ได้พาพี่น้องมาที่ นาคีนาคาเรียกทรัพย์ร้านปู่น้องครับพี่น้อง แล้วก็มีโอกาสดีครับ ได้เห็น นางงามมิสแกรนด์บึงกาฬครับผมจะพาพี่น้องไป สนทนาพูดคุยกับน้องครับ
ยังไม่ลงเนาะมีเป็นร่องอยู่แต่พี่ถ่ายรูปนะคะ
เดี๋ยวรบกวนไปสัมภาษณ์น้องให้หน่อย
เอาพี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ ลงคลิปได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ครับ
ต้องถามน้องเขาก่อนลงคลิปได้ไหม
ครับ
ได้ค่ะได้
คะ
สวัสดีครับ
ลงคลิปได้ใช่ไหม
ผู้เข้าประกวด
ลงได้ใช่ไหมคะ
ลงคลิปได้ใช่ไหม ได้
ไม่เป็นไรน้องโปรโมทเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะได้ค่ะได้
ได้เนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมน้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อหญิงค่ะสุมินตาชุชนบทค่ะเป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์บึงกาฬค่ะ
ครับผมมิสแกรนด์บึงกาฬครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับประกวดตอนไหนครับผมใช่ไหม
ประกวดวันที่16มกราคมค่ะเป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ
โอ้ยดีดีดีขนลุกเลยไหม
ครับผม 16 มกราคม เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แล้วก็
ค่ะ
ไปเมืองนำกันเนาะ
ค่ะ
ที่งานนี่อยู่ตรงไหนครับผม
จัดที่จังหวัดเลยค่ะสี่จังหวัดพร้อมกันนะคะมีจังหวัดเลยจังหวัด หนองบัวลำพูสกลนครค่ะ
ครับผม
แล้วก็บึงกาฬสี่จังหวัดค่ะ4 โมงเลยค่ะ
ครับผม ครับผมครับ
กี่โมงบอกชื่อหน่อยค่ะชื่อบอกชื่อครั้งหนึ่งนะคะ
ชื่อหญิงหญิงค่ะสุมินตราชุดชนบทค่ะ
ครับผม
มิสแกรนด์บึงกาฬ2565ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อ่าครับผม
อายุ27ปีค่ะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้น้องนะ
เป็นกำลังใจให้ครับผมทางช่องบุญผลา
ค่ะ
ตอนสลาคุณพาโชคค่ะ
ครับผม ขอให้ได้ครับผม
ค่ะ
เอา
ขอบคุณค่ะโชคดีนะคะ
<laughs> ครับขอบคุณครับครับขอให้ได้
มากเลยค่ะ
ปีที่แล้วพี่เจออยู่ปีที่
ครับผมขอให้ผ่าน
ค่ะ
แล้วลงไปร้านต้องไปข้างล่างพี่ยังเจออยู่นะ
ค่ะใช่ใช่
ครับ
คุณแม่ไม่มาด้วยเหรอคะ
ไม่มาค่ะ
ปีที่แล้วมากับคุณแม่นะพี่ว่าอยู่จำได้อยู่พี่เห็นเปิดแม็กเดินมาพี่อุ้ยน้องมาอีกแล้วขอให้โชคดีนะ
ค่ะ
เว้ย
คะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวโปรโมทหน้าร้านให้พี่หน่อยเป็นองค์ปู่ก็ได้ เอาเป็นเสียงปู่ดีกว่า
ครับ จ้ะ
เผื่อมีลูกค้าเผื่อ คุณอยากมา เอาองค์เบาๆเนาะเดี๋ยวสวยจะหนักเนาะ แวะมาชมได้นะคะบารมีปู่ย่านะ
นี่นะค
ครับ
คะ
ะ
ผมครับ
ค่ะบารมีปู่ย่านะคะสวยค่ะ
สวยครับ ครับผม
ค่ะ
ที่น้องหญิงมานี่ก็คือมาขอบารมีปู่ย่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ครับขอยังครับตอนนี้มาจากข้างในยัง
ขอแล้วค่ะ
ขอแล้วเนาะครับผม
ขอให้สำเร็จนะคะ
ขอให้สำเร็จสำเร็จครับผม
ได้เก้าเศียรนะคะถ้า
ครับผม
ค่ะ
สำเร็จได้ถ้าได้เป็นนางกลับมาหาพี่ที่นี่พี่น้องถ้าได้เป็นพี่น้องจะเอาให้องค์นี้ไปบูชาที่บ้านเลยนะคะ
ค่ะ โอ้ ย นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
พี่น้องพูดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
คะ
สัจจะคือสัจจะค่ะ
โอเค
ครับ
มา
ค่ะ
ผม
หาพี่น้องได้ที่นี่เลยได้เลยนะคะ
ค่ะ นี่นะคะถ้าหญิงเป็นมิสแกรนด์บึงกาฬปีนี้นะคะหญิง
ครับ
จะมารับองค์
ต้อง มารับองค์นี้ไปเลยนะคะนี่นะ
ครับครับผม
ปู่เก้าเศียร
คะนี่
ครับผม
นะคะ
ทีมก็อยู่นะคะองค์ปู่เก้าเศียรนะคะ
ร้านพี่นาคีนาคา
ค่ะ
ครับ
แวะมาได้เลยพี่ให้เลยนะคะขอบคุณ
ได้ ได้ค่ะนี่นะ
ครับผม
ค่ะ
คะเดี๋ยวประกวดเสร็จวันที่16 มกราคมนี้นะคะถึงจะแวะมารับเลยนะคะเพราะหญิงต้องมาลำแก้บน
ครับ ครับ ครับ
ใช
ด้วย
ครับเยี่ยมครับผม
่ ถ้าหนูมาแก้บนเสร็จแล้วก็มารับขนลุกเลยมารับกับพี่นะ
ค่ะหนูก็ขนลุกเลย
พ่อพี่ปีที่แล้วยังเจอกันเลยปีที่แล้วยังเจอกันเพราะปีที่แล้วหนูมากับคุณแม่พี่ยังจำได้แต่ปีนี้มากับอีกคนนึงไม่เป็นไรมันเป็นสายบุญเผื่อเราได้เจอกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
สาธุรักองค์นี้ตลอดนะ
ครับ
ค่ะสาธุ
คะสาธุ
ครับ
ค่ะ
เฮงๆค่ะ
สาธุสาธุครับผมครับ
สาธุ ขอบคุณค่ะ
ครับเช่นกันครับผมครับคุณหญิงครับ
เดินมาพี่ทัก
บุญผลาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ที่ศาลเก่าคำชะโนดครับท่าน
ที่ตามหลังมา ขอให้ท่านปู่ท่านย่า จงกระจัดปัดเป่า ออกไปจากตัวลูกหลาน ร้อยโยชน์พันโยชน์ หากลูกหลาน เป็นข้าราชการ ปีใหม่มาถึงแล้ว ขอให้ดีเลียนยศเลียนตำแหน่ง หากเป็นแม่บ้าน ขอให้ท่านปู่ท่านย่า เปิดโชคมหาลาภ ให้แก่ลูกหลาน หากทำการค้าขาย ขอให้มีกำไร ไหลเนียงนองมา หาลูกหลาน ช่วยเหลือเจือจุน ในด้านครอบครัว ให้เจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า หากลูกหลาน มีการเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้ท่านเจ้าเล่ห์ ไกลบ่ อุดร อ้าวเข้ามาเลยลูก ผู้ใดจะให้พ่อพราหมณ์นำกล่าวเข้ามาเลยถวายสิ่งของ เอาดอกไม้เราก็วางตรงนี้ น้ำเปล่าน้ำแดง วางตรงนี้เลยเรียกได้ลูก เอามาเลยวางเลย บูชา บุญญาบารมี จงบังเกิด โชคลาภจงบังเกิด หากลูกหลาน เป็นข้าราชการ ปีใหม่แล้ว ขอให้เรียนยศเรียนตำแหน่ง หากเป็นแม่บ้านแม่เรือน ขอให้ท่านปู่ท่านย่า ช่วยเหลือเจือจุน ให้เกิดโชคมหาลาภ ให้แก่ลูกหลาน หากลูกหลานทำการค้าขาย ขอให้มีกำไร ไหลเนียงนองมาหาลูกหลาน ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่ผ่านเข้ามา โรคภัยไข้เจ็บ ให้ห่างหายจากลูกหลาน ร้อยโยชน์พันโยชน์ หากโรคใหม่เกิดขึ้นมา ก็ขอให้ผ่าน อย่าให้มีโรคมีภัย มาเบียดเบียนลูกหลาน ขอให้ห่างไกล ร้อยโยชน์พันโยชน์ เจ็บไข้ได้ป่วย อย่าได้มีต่อลูกหลาน เพราะเห็นเวรกรรม ที่ตามหลังมา ขอให้ท่านปู่ท่านย่า จงกำจัดปัดเป่า ออกไปจากตัวลูกหลาน ขอให้เกิดโชค มหาลาภ ทำการสิ่งใด ขอให้ได้ประสบความสำเร็จด้วยเถิด สาธุ กายาวาจาจิตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ อายังมหานาโค อิทธิมันติ สุติมันโต อิมิเสกาเลนะ มหานาคา ปูเทมา สาธุ กายวาจาจิตัง
ใส่แล้วใส่ยาก
พี่น้องครับ บุญผลาพาพี่น้องมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว ก็ถือโอกาสให้อาหารปลาเอาบุญเนาะ เอาบุญนำกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับทุกท่าน